สวัสดีวันฝนตกนะครับ
ตกทั้งวันเลยครับ นี่เพิ่งจะซานะ ไม่งั้นถ่ายคลิปไม่ได้อะ
มีคนเรียกร้องมาว่าให้เราถ่ายเด็กๆบ้างนะครับ ช่วงนี้ไม่เห็นหน้าหมาๆเลย
คิดถึงกันใช่ไหม
เราก็เลยกลับมาทำคอนเทนต์นี้นะครับ
คอนเทนต์นี้เราไม่ทำนานมากแล้วนั่นก็คือ
แกล้งหมาของเรา
<laughs> จริงๆมันก็คือการเล่นกับหมานั่นแหละ
ใช่ จริงๆเราก็คือแค่เล่นกับมันนั่นแหละนะ
อืม ส่วนจะแกล้งอะไรเดี๋ยวเราต้องมาวางแผนกันก่อน
ไปดูกันเลยว่าเราจะแกล้งหมาเรายังไง
ความตื่นเต้นของคลิปนี้คืออะไรรู้ปะเราอะแกล้งอีแฟรงค์หลายคลิปแล้วแต่เรายังไม่เคยแกล้งอีโฟเลยตั้งแต่ที่มันมาอยู่ด้วยเนี่ย
อ๋อเออว่า
จะเป็นครั้งแรกเป็นคลิปแรกที่อีโฟโดนแกล้ง
ทุกคนจำคลิปแต่งตู้เย็นได้ไหมคลิปนั้นน่ะเราซื้อตู้เย็นมาทั้งตู้เลยใช่ไหมแล้วเราก็แต่งตู้เย็นให้เต็มแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เหลือจากการซื้อตู้เย็นเว้ยหยุดเล่นจะก่อนพูดอยู่เนี่ย สิ่งนั้นก็คือ
กล่องตู้เย็น
กล่องที่แบบว่าอันใหญ่กว่าตัวเรานะครับ
นี่นี่ไปยืนเทียบให้ดูจะได้รู้ว่าใหญ่ขนาดไหน
สามารถยัดเชงเข้าไปได้ประมาณสามคนนะครับในกล่องโอเคเราก็เลยได้ไอเดียบางอย่างนะครับ
อ่ะแผนเป็นยังไงคะ
เราถึงแผนการก่อนนะครับวันนี้คือเราเนี่ยจะจะอะไรวะ
เอา
<laughs> คือวันนี้เราจะแกล้งหมาของเราโดยการนำกล่องปริศนาเนี่ยไปไว้ในบ้านมันทุกคนหมายถึงว่าในบริเวณของมันแล้วเราก็จะทำให้กล่องนี้เป็นกล่องผีที่ขยับได้ส่งเสียงได้แล้วจะดูปฏิกิริยา
อืม อืม อ๋อเราจะประดิษฐ์หุ่นยนต์เข้าไปใส่แบบกลไกแล้วก็โปรแกรมให้กล่องมันทำการแบบขยับเคลื่อนไหวเสมือนมีชีวิตอะไรอย่างนี้ใช่ปะ
ไม่ใช่หรอกจริงๆแค่แค่คนเข้าไปอยู่ในนั้นนั่นแหละ
<laughs> ไม่มีปัญญาทำขนาดนั้น
บ้าเหรอทุกคนเคยเล่นเกมเกมนึงไหมมันจะมีเกมที่พระเอกมันแบบแปลงร่างเป็นกล่องแล้วก็สอดแนมเข้าไปในฐานทัพของศัตรูอะไรอย่างเงี้ย
Stealth
อ่า stealth แล้วเรา
แปลว่าต้องมีคนหนึ่งคนอยู่ในกล่อง
ใช่
คนคนนั้นก็คือ
ฮะ กูเหรอ
เอ้า เช้งต้องเป็นคนถือกล้องแล้วก็เผื่อแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไงล็อกแกเนี่ยแหละเป็นคนคิดแผนแกจะรู้ดีที่สุดเว้ยว่าจะต้องทำยังไง
ไม่ไม่ไง ไม่ไงคือเราคิดแผนแล้วไงก็คือเช้งต้องมาอยู่ในนี้ไง
ไม่ได้เช้งต้องคอยแบบอาจจะต้องพากย์เสียงหมาไง ไหนลองลองเข้าดูดิเข้าเข้ายังไงดี
อ่ะโอเคเดี๋ยวลองซ้อมก่อน
ตอนนี้กล่องมันเป็นอย่างนี้ทุกคน มันมีอีกรูตรงนั้นมันคือที่เอาไว้ยกใช่ไหมถือเป็นรูหายใจไปในตัว เราจะเอาด้านไหนลงข้างล่างดีอะ
เราเอาด้านที่เป็นด้านเปิดมานะลงกับพื้นแล้วกันเราจะได้สอดตัวเข้าไปในนี้ง่ายๆ
อ๋อคือแกจะมุดอย่างนั้นเหรอ ใช่เหรอวะ แกจะขยับอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่หรอก
อ่ะช่วยช่วยช่วย อ๋ออย่างนี้นี่เอง แล้วไหนลองขยับสิ อ๋อแล้วก็เด็กๆก็จะมาแบบเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเอ้ยนี่อะไรเนี่ยเอ้ยอะไรโอ้โหอะไรเนี่ยเออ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 อะไรเนี่ย จำลองไงล็อกเดี๋ยวถ้าล็อกไปเล่นจริงๆเราต้องเจอหนักกว่านี้อีกนะ
นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราไปดูปฏิกิริยาของหมาเราทั้งสองตัวว่ามันจะกลัวหรือว่ามันจะตื่นเต้นมันจะตกใจหรือว่ามันจะเป็นบ้าสติแตกแค่ไหนไปดูกันเลย
Meanwhile.
คุณร็อคทำอะไรคะ
วางแผนที่จะถ่ายทำสารคดีข้างในกล่องนะครับจะดูว่าเราจะเข้าไปแล้วถ่าย reaction ตัวเองจากด้านในได้ไหมเพราะมันจะมืดมากอ่ะเราจะลองเข้ามาอยู่ในกล่องแล้วก็ถ่ายนะครับตัวเองมันก็นั่นนะฮะไม่เห็นอะไรเลยครับโอ้โหโอ้สวัสดี ชาวโลก
เห็นนิ้วฉันไหม
เห็น นิ้วเห็นเห็นอยู่ โอเคเช้งลองส่งไฟฉายเข้ามาสิ เอ่อขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนอวดหมานะครับ ขณะนี้ก็อยู่ในกล่องนะฮะกล่องสี่เหลี่ยมแคบๆแต่ว่าแสงอ่ะได้แล้วโอเคเอาแบบนี้ก็ได้เช้ง
เฮ้ยมีช่องลับอยู่ มีช่องมีช่องช่องนี้ มันเจอกันได้อยู่เหรอ ตอนนี้เด็กๆอยู่ในกรงเว้ยคือเชงเอามันเข้ากรงไปก่อนไม่งั้นเราจะถ่ายคลิปกันไม่ได้นะคะเราไม่อยากให้มันรู้ว่าเรากำลังจะทำอะไร
เดี๋ยวเราก็เข้าไปซ่อนในนี้นะครับตรงนี้แล้วก็ค่อยๆปล่อยหมาออกมาพร้อมกัน
เดี๋ยวฉันจะเป็นคนปล่อยเองแต่เดี๋ยวฉันจะตั้งกล้องไว้ก่อนเพราะฉันกลัวออกมาถ่ายไม่ทัน
โอเค
เห็นไหม
ตอนนี้เราอยู่ข้างในกล่องแล้วนะครับ เช้งกำลังไปปล่อยหมานะทุกคน มาแล้ว
เฮ้อนี่มันอะไร สิ่งแปลกปลอมในอาณาเขต ไอ้น้องโง่ช่วยกันสำรวจดิ เฮ้ย สิ่งนี้มันขยับได้ด้วย เฮ้ยผมได้ยินเสียงสัตว์ประหลาด ผมว่าผมได้ยินเสียงสิ่งมีชีวิตอ่ะ มันมันกำลังขอความช่วยเหลือเลยนะคะ ผมเป็นฮีโร่ผมควรช่วยมันไหมคะ เจเจฮะ เจเจหายตัวประหลาดมันพูดภาษาพ่อผมได้ด้วย โอ้นั่นมันเสียงไก่โอกของรักของผมนี่ ไก่โอกอ่ะของเจ้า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  ของเจ้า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  เฮียควายครับเหมือนมันมันมันขยับป่ะคะ เจ๊ผมว่ามันต้องมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในนั้น
นี่นี่ไง
ของเจ้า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 
แฟงกล่องมันหนีแล้วแฟงกล่องหนีได้ด้วยแฟงกล่องหนีแล้ว ไอ้นี่ยังเดินงงอยู่เลยทุกคน มีแต่ไอ้แฟงมาสนใจกล่องมาก
เอ้ยผมว่าผมผมว่าผมรู้ ผมว่าผมรู้ว่ามันมีทางเข้า ไอ้น้องโง่ช่วยกันขุดเด็ก
ไอ้น้องก็เดินตามอย่างเดียวเลยเฮ้ยเฮ้ย
Surprise, mother.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แน่กัดกัดแม่งเลยกัด
กัดมันกัดมันปีศาจกองปีศาจกอง
มันหนีด้วยอะมันเดินหนีแล้วอะเจ๊เจ๊ เฮ้ยกล่องมันหนีอีกแล้วกล่องมันหนีอีกแล้วฮะกล่องมันหนีอีกแล้ว เฮ้ย มือมันออกมาอีกแล้วกัดมัน
เอาหน้าเข้าไปแล้ว
ดีฮะปีศาจ กัดแม่งนี่นะ กัดถุงมือแม่ง
ไอ้ข้างหลังทำอะไร วุ่นวาย
อะอะ อะไรอะคะ มันกุดกุดอ้าวพี่ล็อกนี่นะพี่ล็อก ผมก็ว่าคุ้นคุ้น พี่ล็อกนี่เธอ
ช่วยช่วยช่วย โอ้โหขยับไม่ได้กล่องแฟงมันเข้าไปทำไม
นี่ กูไง
เฮ้ยผมชอบกล่องผมไม่สนใจพี่ล็อกแล้ว เพราะผมได้ของเล่นกันแล้วค่ะ
เหลือซอกเลยโอ้โหนี่แกล้งหมาหรือแกล้งตัวเอง โฟมันไม่ตกใจไม่กลัวไม่อะไรทั้งนั้นเลยอ่ะมันตามพี่มันอย่างเดียวอ่ะ
A few moments later.
เอาถุงมือไปแล้ว
มา มา มา
แฟงไม่ได้กินไม่ได้
ไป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 
แฟง
ดู หยุดแล้ว
เข้าใจยังทำไมไม่ค่อยทำคอนเทนต์แกล้งหมาเท่าไหร่เลย
กระจอกเนี่ยโอ๊ย เฮียควายหายไปไหนอะคะเจ๊เจ๊ผมหาเฮียควายไม่เจอ
ฮัลโหล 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 ดูเข้าไปตากแอร์กันหมดแล้วก็นั่นแหละคลิปแกล้งหมาที่ไม่ได้เห็นกันนาน
เรียกว่าแกล้งหมาอีกเหรอ
อะไรอะเฮ้ยนี่แน่กัดกัดแม่งเนี่ย
วุ่นวายวุ่นวาย คลิปแกล้งร็อค
ล็อกเหมือนแกล้งล็อกมากกว่านะเนี่ย
นั่นแหละก็ถือว่าน่าจะแบบเติมเต็มฟินกันอยู่นะคะนี่นี่แอบมอง
ครับ นานๆเล่น กับเด็กๆทีหนึ่งนะครับก็เล่นใหญ่ไปเลยนะครับ
เด็กออกมาปิดกล้องแล้วมีแต่คนคิดถึง
ก็เป็นการอัปเดตแบบที่สนุกสนุกให้คุณผู้ดูได้ รู้เห็นถึงความเป็นอยู่ของพวกมันสองคนแล้วมันก็มุดกล่องอีกแล้วเนี่ย
เอ้ยแฟรงค์มันชอบกล่องมาก
มันเป็นแมวอ่ะ
นี่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนี้โฟใหญ่กว่าแฟรงค์แล้วนะคะ
ใหญ่กว่าเยอะมากนะครับ
ตัวใหญ่ในหันหน้าให้ทุกคนดูชัดๆสิค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตัวโคตรใหญ่
ถึงแม้จะตัวใหญ่แต่ก็ยังเป็นลูกน้องแฟรงค์อยู่นะครับยังทำตามไอ้แฟรงค์ทุกอย่าง
ใช่ ใช่สังเกตได้เมื่อกี้ reaction คือน้องมันตามอ๋อแกไม่เห็น
ไม่ ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละรู้อย่างเดียวแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว คือไอเนี่ยมันเดินตามพี่มันต้อยๆเลยพี่มันทำอะไรก็ทำตามแต่พยายามแบบเหมือนกับอยู่วงนอกอะ
อืม
ไม่ค่อยกล้าเข้าไปบวกเท่าไหร่ส่วนใหญ่แผ่นดินไหวอะเกิดจากไอ้นั่นอะกอซิล่านั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นเลย
ไม่ค่อยบวกนะครับ ครับ ตัวตัวตัวแสบนะครับอะไรทุกคนก็ใครชอบก็อย่าลืมนะครับกด
ลิ้นห้อยกดไลค์
กดลิ้น
กดแชร์
กดลิ้น
กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
โฟหลังจะเป็นโต๊ะแล้วลูกกินเยอะเกินไปแล้ว
เขา เขาหน้าติดแอร์ไว้ให้ข้างในกล่องไว้นะ
ร้อนมาก
หายใจไม่ออก
อย่าว่าแต่ข้างในเลยข้างนอกยังร้อนเลยเพราะฝนตกแล้วมันไม่มีลมเลยอ่ะ
เออ เออ โอ้โหหาโอ้โห
กินปลา
จระเข้หามันจระเข้ลูก
สนุกไหมแฟรงค์
ไม่ถูกครับ
เอาอีก
ไม่เอาแล้วครับ
เอาอีกครับ
โอ้